คุณเคยประสบปัญหาเมื่อต้องการใช้ transcript แล้วหาไม่เจอ หรือจำไม่ได้ว่าเก็บไว้ที่ไหนไหม ที่แย่ไปกว่านั้น เมื่อนำ transcript ไปยื่นให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อสมัครงานหรือเรียนต่อ หน่วยงานกลับไม่เชื่อว่า transcript ที่ให้ไปนั้น เป็นของจริงที่ออกโดยมหาวิทยาลัย แถมด้วยภาระให้กับหน่วยงานในการติดต่อตรวจสอบ และส่งหนังสือกลับไปสอบถามที่มหาวิทยาลัยว่า เราสำเร็จการศึกษาจริงหรือไม่ เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย ก็มีภาระเพิ่มขึ้นในการตรวจสอบตามที่หน่วยงานต่างๆร้องขอ บางครั้งก็ใช้เวลาไม่กี่วัน แต่บางครั้งก็อาจใช้เวลาหลายสัปดาห์ ตามสถิติประเทศไทย มีผู้จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอก ประมาณ 300,000 ถึง 350,000 คนต่อปี ทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน ที่รับบัณฑิตเหล่านั้นเข้าทำงาน หากต้องร้องขอให้มีการตรวจสอบวุฒิการศึกษา คิดคร่าวๆ ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือ 150,000 คน และจะต้องรอผลการตรวจสอบประมาณ 3 สัปดาห์ต่อคน เท่ากับประเทศไทย ต้องเสียเวลาในการดำเนินการเรื่องนี้ 450,000 สัปดาห์ หรือประมาณ 8,653 ปีเลยทีเดียว โดยทั้งหมดนี้ยังไม่นับรวมต้นทุนอื่นๆ ทั้งกระดาษนับล้านใบต่อปี หรือภาระของบัณฑิตที่ต้องเสียเวลา และค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพื่อไปขอและรับทรานสคริปต์ รวมถึงบุคลากรอื่นๆ ที่ต้องมีภาระงานเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นอีกด้วย เพื่อลดภาระของผู้เกี่ยวข้องในการจัดเก็บและตรวจสอบความน่าเชื่อถือของทรานสคริปต์ อีกทั้งช่วยประหยัดทรัพยากร ลดภาระด้านเวลา ตลอดจนค่าใช้จ่ายในการเดินทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงได้ผนึกกำลัง เพื่อผลักดันให้เกิดการจัดทำเอกสารสำคัญทางการศึกษา ให้อยู่ในรูปแบบ Digital หรือ Digital Transcript ซึ่งมีลายมือชื่อ Digital หรือ Digital Signature แนบไปด้วย Digital Signature นี้จะช่วยป้องกันไม่ให้เอกสารถูกแก้ไขโดยผู้ไม่เกี่ยวข้อง และสำคัญที่สุดหน่วยงานที่ได้รับ Digital Transcript จะสามารถตรวจสอบเอกสารเหล่านั้นได้ด้วยตนเอง Digital Transcript คือก้าวสำคัญของการนำเทคโนโลยี Digital มาผนวกใช้กับงานด้านการศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้บริการประชาชน และยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ Digital Transcript เชื่อถือได้ สะดวก รวดเร็ว ประหยัด ทั่วถึง และปลอดภัย